ด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวานะฮะอยากฟังเพลงอะไรก็ ไม่ต้องเกรงใจพวกเรานะฮะพวกเราร้องได้ทุกเพลงนะ
น่า ครับผมยกเว้นเพลงที่ร้องไม่ได้ด้วย
อ่าประมาณนั้น
ประมาณเลยนะฮะ
ขออนุญาตพาไปเที่ยวบรรยากาศเก่าๆ นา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  นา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 